อ่ะแล้วทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่เกม Roblox ใน map ของ Skibidi Tower Defense นะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มตัวในอีเวนต์มีมนะทุกคนเป็นโหมดของ Backroom นะ ที่ผมเนี่ยเล่นมาอย่างยาวนานนะ ผมก็ เอ เอฟ เค ไว้แบบนานมากแล้วนะ ตั้งแต่วันที่อีเวนต์เปิดเนี่ยวันนี้ก็ผ่านมา แปด วันแล้วนะทุกคน ผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปสุ่มเลยนะสำหรับอีเวนต์นี้ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเป็นคลิปสุ่มแล้วกันเนาะทุกคนนะมาสุ่มตัวของ Nugget Man นะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะ อัปเกรด Titan Sigma Man ก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะทุกคนทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะโอเค เดี๋ยวมาเปิดดีกว่านะ ตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน เลย ก็ถือว่าเยอะนะทุกคน สองแสน กว่า โอเค เดี๋ยวเราเปิดเป็นอ่า shop แล้วก็เป็น potion เนาะแล้วก็เป็น boost โอเค มาทุกคน ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวลอง เดี๋ยวผมเอาใน ไอ ดี สำรองมาลองเล่นดูแล้วกันนะ เพราะว่าผมได้ตัวมาแล้วแต่ผมยังไม่ลองเล่นเลยนะ ไม่มีเวลาลองเล่นจริงๆ โอเค เดี๋ยววันนี้เอาแบบรวบรัดทีเดียวเลยแล้วกันนะ สี่พันห้าร้อย เริ่มเลย ก็สุ่มได้น่าจะหลายครั้งอยู่นะ โอ้โห ครั้งแรกก็คือแบบวืดเลยนะ ไม่ได้เลยเลย มาดูครั้งที่สองนะ เก้าพัน คลิกแล้วนะทุกคน เก้าพัน แล้วนะ อื้อหือ ยังไม่มานะ อันนี้ผมเปิดเป็นแบบ เป็นแบบ fast open เลยนะทุกคน เพื่อที่จะประหยัดเวลานะ โอ้ ไม่มาเลยเหรอ หมื่นแปดแล้วนะ แป๊บเดียวเอง กดสี่ครั้ง หมดไปหมื่นแปด เอ้ย ไม่มาอีกเหรอ ถามจริง มาละ อัปเกรด Titan Sigma Man ตัวแดงที่เราอยากลองเล่นเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย damage ดี พี เอส น่าจะเห็นเห็นอยู่เลยนะว่าตัวนี้เนี่ย damage อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะ ตีหนึ่งวิ ระยะ สามสิบ ถือว่าตีใกล้มากๆเลยนะทุกคน โอเค เหลือแค่ตัวม่วงนะ ตัวม่วงขอตัวม่วงสักตัวหนึ่งได้ไหม สองแสนกว่าเลยนะ ขอตัวม่วงตัวหนึ่งเราจะเอาไปรีวิว มาสักหน่อยดีเพื่อน อยากเอาไปลองเล่นเนี่ยไม่ต้องรีวิวแล้วแหละ เพราะว่าทุกคนน่าจะดูจากช่องอื่นหมดแล้ว ส่วนผมเองยังไม่ได้ดูเลย แล้วก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลย โหดหรือเปล่าไม่รู้นะตัวนี้
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
เฮ้ย ทุกคน มาว่ะ Nugget Man Godly นะทุกคน damage อยู่ที่ หนึ่งพัน นะ อัพสุดที่ เจ็ดพัน เลยระยะ สามสิบ โอ้โห แบบทำไมมันใกล้ยังระยะ สามสิบ เองเหรอ แล้วก็ speed อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะ ถือว่าตีเร็ว เจ็ดห้า สามสิบห้า damage อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะ ดี พี เอส โอเค เดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะ ตัวนี้เนี่ยน่าจะต้องเป็น buff sniper แล้วแหละทุกคน เพราะมันตีใกล้มากเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะสุ่มไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน อ๋อ ผมไม่อยู่อีก โอ้แสดงว่าเราสุ่มไปแค่แบบแสนเดียวนะ ไม่ถึงแสนที่เก้าหมื่นประมาณ เก้าหมื่น กว่าๆนะทุกคน เอาเรื่องนะ ได้เร็วเหมือนกัน เดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมจะแบบเปิดยาวๆไว้ให้หมดเลยนะ เราอาจจะมีโอกาสได้ตัวที่สองก็สามก็ได้นะ ตัวแดงมาอีกแก
You're inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you To hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last.
เฮ้ย Nugget Man มาอีกแล้วทุกคนตัวที่สองนะ ใช่ตัวที่สองไหมผมว่าน่าจะเป็นตัวที่สามแล้วหรือเปล่า ที่สองนะทุกคน เออตัวที่สองว่ะ เอาเรื่องนะ <laughs> สองแสนกว่าเฮ้ยเหลืออีกแสนหนึ่งอันนี้ผมแบบสุ่มไปแค่ห้าหมื่นนะเมื่อกี้ได้มาอีกหนึ่งตัว ถือว่าเป็นแม่วันนี้เป็นวันที่ดีนะ ผมว่าเนี่ย เราไม่ค่อยได้สุ่มแบบไอ้ตู้นี้นานนะ มันก็เลยแบบอาจจะให้เราบ้างก็ได้ไง อย่างเช่นตู้ cosmic อะไรอย่างเงี้ย ผมสุ่มทีนึงโอ้โหหลายแสนมากนะ แต่กว่าจะได้แต่ละทีเนี่ย อื้อหือโคตรลำบากเลยนะทุกคน
Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day.
อะ <laughs> หนึ่งแสนสุดท้าย โอ้โห หมดแล้วทุกคน หมดไวมากนะ ไม่ได้เลยหนึ่งแสนสุดท้าย คือแบบได้แต่ตัวสีแดงอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะ ได้มาสองตัว ผมคิดว่าผมจะได้แค่ตัวเดียวนะเนี่ยวันนี้ แต่ได้สองตัวเลยก็ถือว่า เออยังโอเคนะทุกคน โอเค อีกสองตัวสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราเปิดให้หมดเลย เอาให้แบบไม่ต้องเหลือสักอันนึงเลย โอเค หมดแล้ว โอ้ไม่มานะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปสุ่มเป็น buff sniper มาเล่นก่อนละกันนะ เดี๋ยวรอผมสุ่ม buff แป๊บหนึ่ง
Two thousand years later.
มาทุกคนมาต่อกันนะ ผมได้ทำการเอาตัวนี้นะ มาสุ่มเป็น buff นะทุกคน ตอนแรกเนี่ยผมอยากได้ buff sniper นะ แต่ว่าผมได้ buff เป็น อ่า buff master แทนนะ นี่นี่ดูเลย ผมไม่เคยเล่นจริงๆนะทุกคน ผมได้มาละ ได้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าผมไม่เคยเล่นเลยนะ อันนี้คือผมไปสุ่มมา ผมก็ได้เป็น buff master มานะ buff master นี้เนี่ย จะทำการ boost damage นะทุกคน เดี๋ยวนะผมขออ่านแป๊บนึง <laughs> ถ้าที่จำได้น่าจะใช่นะ คือมันจะ boost damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะทุกคน แล้วก็ตีเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็อ่าเป็นระยะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ มันจะ boost ได้ สาม อย่างเลยเป็น master นะ แหมไอเราก็อยากได้แบบ <laughs> อยากได้ sniper ไง sniper มันคูณสองอ่ะ อันเนี้ย แล้วอันนี้มันเท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ก็เออ ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ มันก็น้อยกว่า เยอะอยู่เหมือนกัน ไม่เป็นไรนะทุกคน เป็น buff master นะ อย่างน้อยมันก็ตีแรงตีเร็วนะ ถือว่าโอเคเลยอันนี้ ส่วนอีกตัวนึงก็คือผมไม่ได้เอาไปเล่นอะไรเลยนะ อันนี้ก็ไม่ได้ฟาร์มเวลอะไรเลย ก่อนอื่นเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราโหวตเป็น ห้าสิบ wave นะ insane แล้วก็เป็น skip wave เนาะ คูณสองไปเลย น่าจะเล่นได้สบายๆอยู่แล้วแหละ โอเค เดี๋ยวอัพตามนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์มนี้ไปก่อนแล้วกันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มวางใน wave เดี๋ยว <laughs> มาวางต่อนะทุกคนโอ้เมื่อกี้ใครเข้าซ้อมไม่รู้นะ น่าจะเป็น bot แหละ bot ที่ผมเปิดไว้มันจะจอยนะ ถ้าเกิดว่ามีใครเข้าแทรก ก็ค่าวางตัวนี้ทุกคนอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะ ก็ถือว่าเกือบเกือบแพงเลยนะเดี๋ยวผมจะลองวางไอ้ตัวนี้ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เหรอ ถามจริง ตัวนี้ตัวใหญ่ทุกคน แล้ว skill กดได้เลยนะ พ่อหนุ่มคนนี้ skill เขากดได้ทันทีเลย เราไม่ต้องไปฟาร์มอะไรเลยนะ เอาให้ตัวเงินมันตันไปก่อนละกัน ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นตัวนี้ก่อนละกันนะทุกคน Sigma Man นะ ค่าอัพเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตามนี้เลยละกันนะ คือมันแบบมันไม่ค่อยอะไรอยู่ละอ่ะเดี๋ยวอัพไปให้ดู นี่อู้ค่าอัพแพงกว่านะเนี่ย โอเค ค่าสุดท้ายนะปึ๊บ damage อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะ ก็คือแบบนี่เท่านี้เลยพอดีเลยนะ สามหมื่นห้าพัน ก็ตีหนึ่งวิแหละทุกคน มันนับเป็น damage ต่อวินาทีนะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวของนักเก็ตต่อแล้วกันนะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไงบ้างนะ ตัวนี้เนี่ยคือค่าอัพขั้นแรกอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะ อันนี้เป็น buff master นะทุกคน มันก็จะบวกอ่า damage เพิ่มไปอีก แล้วก็บวกระยะ แล้วก็ลด cooldown ด้วยนะ มันจะตีเร็วขึ้นมากๆเลยนะ แล้วก็ระยะไกลขึ้นมานิดนึง แล้วก็ตีแรงขึ้นเยอะเหมือนกันนะทุกคน โอเค อัพให้ดูตามนี้แล้วกันนะ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครสุ่ม buff มาเนี่ยมันต้องโหดขึ้นอยู่แล้วทุกคน โอเค อัพตันไปเรียบร้อยแล้วทุกคน damage อัพตันอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ระยะที่ สามสิบสี่ นะ เพิ่มมาแบบนิดเดียวเองนะ ระยะเพิ่มมาน้อยมาก แล้วก็ cooldown ลดไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ วินาทีนะ อันนี้ก็เลยเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งหก เนาะ ก็จะตีเร็วขึ้นมากๆนะ แล้วก็มี skill กดด้วยนะ กะโหลกอันนี้ผมไม่ได้อ่านมาเลย skill กะโหลก ผมก็ลืมนะ ปกติมันจะมีให้อ่านในเกมไง แต่อันนี้มันไม่มีให้อ่านละ เดี๋ยวผมจะไปอ่านให้ฟังนอกเกมแล้วกันเนาะ ก็ skill กะโหลกอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ มันตี เอ โอ อี ด้วยนะทุกคน นี่กระทืบทีเดียวนะ คือกระทืบทีเดียวเลย ผมก็เลยยังงงๆอยู่ว่า เออ มันทำอะไรได้วะ <laughs> skill นี้ เดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันนะทุกคน รอดูแป๊บหนึ่งนะ โอ้ อีกอย่างเลยก็คือทุกคน ผมลืม test อะไรบางอย่างนะ ผมลืม test ว่ามันวางได้กี่ตัวนะ ตอนผมเล่นเนี่ยผมวางแค่สี่ตัวไง ผมลืมว่ามันอาจจะวางได้มากกว่านี้ก็ได้นะ <laughs> เอ้ย ไม่ได้ลอง เอ้า วางได้ห้าตัว ฮะ เดี๋ยวนะ ห้าตัว หกตัว อย่าบอกนะวางไม่จำกัดนะทุกคน ถ้าเกิดว่าวางได้ไม่จำกัดเนี่ย คือมันจะอัพตันเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าวางได้หกตัวเนี่ย มันก็จะเหมือนตัวของ ยู ที ซี เนาะ หกตัวนะทุกคน อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ตัวที่เจ็ดนะ วางได้ปะ เอ้า ตัวนี้วางได้ไม่จำกัดเหรอเนี่ย ไอเราก็หลงเล่นแบบ <laughs> คือผม ผมหลงคิดว่ามันวางได้แค่สี่ตัวทุกคน แต่จริงๆแล้วมันวางได้ไม่จำกัดนะอันนี้ โอ้โห เกินไปเปล่าลูกพี่ นักเก็ตนะ ตัวอย่างโกงตัวนี้ผมบอกเลยใครที่ยังไม่มีเนี่ยไปหาเล่นกันได้นะ แล้วก็ใครที่แบบว่าหาไม่ได้จริงๆเนี่ยอย่าลืมแวะไปร้านผมได้นะ ร้านผมมีปล่อยแน่นอนนะทุกคนตัวนี้ไปดูได้นะ โอเค เดี๋ยวผมขออัพอันนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ส่วนตัวนี้ skill เป็นอะไรเอ่ย อืม นี่ไง skill นี้มีให้อ่าน คือจะ stun enemy สามวินะทุกคนเป็น skill stun นะ ก็วางแล้ว stun ได้เลย เดี๋ยวลอง stun ข้างหน้านี้แล้วกันนะทุกคน stun ไป บึ้ม นี่นะ เป็น skill stun จริงๆด้วยนะ ก็ damage ถือว่าแรงใช้ได้ เอ้าลืมดูอย่างเลยก็คือ โอเค ตัวนี้ตีเป้าหมายเดียวนะทุกคน ส่วนตัว Nugget เนี่ยจะตีเป็นแบบเป้าหมายหมู่นะ อัพไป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  เดี๋ยวผมขอลองกด skill ตึ้ง skill ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมว่าตัวนี้เนี่ยเน้นการโจมตีแบบธรรมดาไปซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามันตีแรงมากเลยนะทุกคน เอาเรื่องจัดนะตัวนี้ระวางได้แบบไม่จำกัดด้วยนะ ตอนนี้ wave สี่สิบสองแล้ว น่าจะมีตัวที่ทำลาย monster ผม เอ้ย น่าจะมีตัวทำลาย unit ผมเดินผ่านมาแล้วแหละเมื่อกี้นะ โอเค เออรู้สึกว่าตัวมันจะหลุด มันน่าจะตีตัวนั้นผมไป โอเค จริงๆด้วยนะ อ่ะ มันตีตัว slow ผมไปหนึ่งตัวนะ อันนี้ โอเค ประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับตัวของ Nugget Man นะ Nugget Man สิ ไม่ใช่ Naked Nugget Man นะทุกคน โอ้ skill ถือว่าธรรมดานะ ไม่ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ แต่ว่าการโจมตีเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าแรงอย่างแน่นอนนะทุกคน โอเค ผมว่าน่าจะผ่านได้อย่างสบายๆ ชิวๆนะตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมรอผ่านสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ จะได้เอาเพชรเอาเงินด้วยนะ ไอ ดี นี้เนี่ยก็มีเพชรมีเงินแบบเยอะมากแล้วนะ มีเพชรอยู่ประมาณแสนหนึ่งแล้วก็มีเงินอยู่ล้านกว่านะ ยังไม่รู้จะไปสุ่มอะไรเลย ตัวใหม่ที่เป็นนาฬิกา woman เนี่ย นาฬิกาผู้หญิงเนี่ยก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมจะสุ่มเก็บไว้สักหน่อยแล้วกันเนาะโอเคทุกคนเป็นไงบ้างฮะสำหรับตัวของ Nugget Man นะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยโกงนะทุกคน โกงนะ ใครที่ยังไม่มีเนี่ยรีบไปเล่นในโหมด Backroom ได้นะ แล้วก็เอามาสุ่มในมีมอีเวนต์นะ ซึ่งเหลืออีกอ่าสี่วันกว่าๆนะ สี่วันยี่สิบชั่วโมงจะไปแล้ว โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรนะ ใครที่ไม่ได้ตามผมเนี่ยฝากติดตามด้วยกัน แล้วก็ใครที่อยากใช้บริการฟาร์มเกม Roblox ใน map Skibidi Tower Defense หรือว่า map อื่นก็ได้นะ อย่าลืมแวะไปที่ร้านโจโรบักช็อปนะทุกคน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.